서툰 말보단 네 행동만이 나는 믿겨져. 지식보다도 의식들만이 나를 움직여. 첫눈에 반한 듯이 나를 빤히 보는 널 난 쉽게 받아줄 수 없지.
สวัสดีค่ะอุ้มเองค่ะ ทั้งเดือนนี้อุ้มก็ประจำอยู่ที่เกาหลีนั่นเองเนาะแล้วก็วันนี้นี่เองนะเดี๋ยวอัปเดตเนาะว่าวันนี้ที่นี่เนี่ยเขาล้างแผลเช็คร่างกายหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วหนึ่งวันเนี่ยยังไงบ้างเนาะเดี๋ยววันนี้ลูกค้ามาแล้วนะ เดี๋ยวอุ้มไปรับแล้วนะคะค่ะตามไปเลยว่าวันนี้อุ้มจะทำภารกิจอะไรบ้าง
Catch me if you can. Catch me if you can. Catch me if you can. 언젠가 왔던 이곳, 언젠가 그렸던 꿈, 언젠가 스쳐간 너. 이제 같은 곳에 난 없어. 같은 꿈도 없어. 똑같은 넌 없어. 네 앞에서 얘기하던 내가 아니야. 더 달라지는 나를 원해. 일 분 일 초 새롭잖아. 나를 지켜봐. 여자는 계속 변하거든. 멈추지 않아. 한계를 지나 달라진 날 봐.
눈 꼬리가 약간 이렇게 올라붙었죠. 눈이 좀 길게 뻗어줘야 되는데 눈이 길게 뻗지 못하는 거지.
ยก ยกหัวตาขึ้นนะคะ แล้วก็หางตานะ ปลายตาก็จะดึงลงนะคะ ฉีดไขมันขมับนะ ร่องแก้มค่ะ หลักๆเนาะ แล้วก็หน้าผากยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามดูด้วยนะคะ ว่าเสร็จแล้วเนี่ย น้องสาวคนนี้จะสวยแค่ไหนนะ น้องน้ำชาเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ฟินไหมคะ
ฟินมากเลยหนูชอบมากเลยพี่ หมอทำตามมือเบามากเลย ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
스치는 my soul, dancing in the real light. 멈출 수 없어.
แล้วก็อีกเรื่องนะคะใครก็ตามนะคะที่จะตามพี่อุ้มมาทำศัลยกรรมในเดือนนี้ แต่งสบายๆนะคะ แบบนี้เหมือนไทยเลยค่ะ แต่คือจะดีกว่านิดนึงก็คือยังมีลมเย็นบ้างนะคะ ก็ไม่อบอ้าวก็เรื่องการแต่งตัวบอกคร่าวๆแค่นี้นะคะ รวมถึงอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ใครที่จะมาศัลยกรรมกับพี่อุ้มหนึ่งนะคะ ต้องมีตั๋วเครื่องบินที่บอกวันที่กลับประเทศไทยอย่างชัดเจนถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ไปแล้วไม่กลับเนี่ยเขาไม่ให้เข้าประเทศนะคะ เช็คอินที่ประเทศไทยไม่ได้ อันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ รวมถึงข้อที่สองคือเล็บนั่นเอง ถ้าต่อเจลมานะคะ หรือว่าอะคริลิกรวมถึงทาสีเนี่ยให้เอาออกเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงสวยนะคะ เพราะคุณเข้ามาแล้วเนี่ยนะโรงพยาบาลเนี่ยต้องวัดชีพจรผ่านนิ้ว มีอะคริลิก มีเล็บ มีเจลเนี่ยทำการผ่าตัดไม่ได้
มาเยี่ยมเพื่อน แล้วเราจะสวยพร้อมกัน วันเสาร์
Catch me if you can.